เจอเลย
เขาสามร้อยยอด
ห้องน้ำมึงจีอื้อหาพ่อมึงนี่ เราไม่อยากได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนี้อ่ะถ้าพูดจริงเราปวดท้อง
ไปหาพานทองกันหน่อย
ใช่ แล้วก็จะจะให้บอกทางทำเพื่ออะไร ให้บอกตั้งนานเนี่ยให้ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็เลยทุกวี
ต้องของแท้ของแท้
ทำไมชอบมาปวดฉากนี้อ่ะหนูเป็นทุกทีเลย
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นกำลังใจเยอะ ตื่นเต้น
ใช่ถูก
เป็นคน
อู้ให้หนูขยับตัวอีกแล้ว
เดินเดินไปเออชิดชิดไว้
เออ ชิดชิดไว้ ชิดชิดไว้
ลืมลืม
สุขาสุขา นี่นี่ถ้าไม่ส่งเสียงก็ส่งกลิ่นมาหน่อยเถอะ จะได้รู้ว่ายังอยู่ เอ้า เอ้า นี่เป็นไงมั่งอะ
โอ้โห ยังไม่เลิกอีกเหรอ
ยังไงบ้างสบายดีค่ะ
นี่ ไปทำเสียงทำไม ก็ทำกลิ่นสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปดึงเสี้ยนออกให้ แล้วก็จะใช้สบู่ด้วย
ไอไอ
ไอ้นี่แววเห็นรู้เว้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
อ้าว
เดี๋ยว เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
ทุกคน
เอาไป คุณสารามอ่ะ เฮ้ย อย่ามาจับ ช่วยด้วย
เฮ้ย
ปล่อย
หนี
เฮ้ย
หนีไปสิ
โอ้
วิววิว
โอ้
โอ้โหเป็นไรไหมนะเฮ้ย
ถูสมัยไปแล้วมั้ง
พี่เซียนเซียน
เตียนตำตูด
ไม่ไม่เซียนตำน้องสุขา
ก็เอาเออ
โอ๊ย โอ๊ยจะไปทะเลาะทะเลกมันนั่นเนี่ย
<laughs> แล้วหลอกทะเล อะไรไปโดนอะไรเข้าโดนทุกขาเหรอ
สุขาสุขา สุขา นี่นี่ถ้าไม่ส่งเสียงก็ส่งกลิ่นมาหน่อยเถอะ จะได้รู้ว่ายังอยู่ เอ้าสุขาห้องน้ำไง
ทำ
พี่หัวเราะอะไร
ทำไมอ่ะ
ใช่มันจะให้สุขามันส่งกลิ่นกับมัน
ถาม
ก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
เออ
เออ
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ส่งไม่ส่งเสียงก็ส่งกลิ่นมาเถอะเอาพูดแบบเนี้ย
ไม่เอาหรอก เออไป
พี่ครับ
อย่าให้มันส่งกลิ่นเลยเดี๋ยวนึกว่าเจ้าภาพเลี้ยงข้าวต้ม
ทำไมอ่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
มีตาอินทรีย์
สุขาห้องน้ำไง
เออสุขาห้องน้ำเหรออ้าว
นี่เป็นไงมั่งอ่ะ
โอ้โห ยังไม่เลิกอีกเหรอ
เป็นยังไงบ้างสบายดีค่ะ
นี่ ไปทำเสียงทำไม ก็ทำกลิ่นสิ
สบายดี
วันนี้ วันนี้คนเยอะรับบทหนักนะดูเลยสุขา
ไม่เป็นไรนะ
โอเค
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปดึงเสี้ยนออกให้ แล้วก็จะใช้สบู่ด้วย
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรหลังๆกูเริ่มอายแล้ว
มึง
กูเป็นตัวนี้กูเริ่มอายแล้ว
เออ
พี่เป็นไรเนี่ย เอาดูทีเอาอยู่ดีๆก็ขำเนี่ย
อุ้ยใครอ่ะ
อะไร
ฮะ
สู้ขา
สุขา
คุยกันดูขา
จะโคก
อืม
โคกจะโคก เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย ชักโครกหรือสายฉีด มึงดูที่เนี่ย
ทำไมเงียบอ่ะ
สงสัยที่ปั๊มน้ำเสียฮะโคกไม่ทำงานเลย
น้ำไม่เข้า
หัวหน้า หัวหน้า
ต้องฉีด
หัวหน้า
อะไร
ห้าร้อยผมอะ
ห้าร้อยอะไร
ห้าสี่ยี่สิบ
สี่ห้ายี่สิบ
เออ ผมคิดอย่างนี้ <laughs> สี่ห้ายี่สิบไง เออ
มันก็ออกกันห้าคน
เออ ออกกันก่อน
ก็แบ่งไปแล้ว เออ ก็ตกลงไปแล้ว
อืม
ใช่
พยานเยอะแยะ
เราหลือแล้วเราหลือแล้วมึงอะ
ใช่ติดได้ไปแล้วแล้วออกเสียง
มึงก็เดือดร้อนพี่เขาต้องมาอีกห้าร้อยแล้วแหละ เพื่อที่มึงจะได้สบายใจอ่ะ
เออ ใช่
เออ เครียดเลย
นี่เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เป็นเนื้อคู่ของเธอ
เนื้อคู่อะไรรูปร่างแบบนี้
รูปร่างแบบนี้นะจ๊ะนะคู่
ไม่คู่ด้วยหรอก
คู่นั่นแหละแม่
ไม่อะ
ก็จะมาไม่ไม่อะ
ไหนเล่ามาสิว่ามันเป็นยังไงฮะ
เรื่องเป็นไง
เออ
คือฉันน่ะ มีชื่อว่าดำดง
อ่า
ฉันน่ะ ฉันน่ะอยู่ที่ใต้บาดาลแล้วฉันน่ะก็อยู่ที่ที่บ้านพระท่านพญานาคราชน่ะบอกว่าฉันน่ะ มาตามหาเนื้อคู่แล้วฉันก็มาตามหาผู้ชายที่โดนตัวฉันแล้วเขาไม่คันไงพี่ก็คือเนื้อคู่ของหนูคือไม่คัน
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
เสียงจังหวะเหรอ
น้านี่ก็ได้หลายเสียงเหมือนกันนะ
มึงเป็นตัวอะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ยฮะ
โอ้น้าเป็นตัวดีๆทั้งนั้นเลยอะ
ครับ
นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
เล่นเป็น เล่นเป็นตัวเล่นลับ
มันเป็นตัวซ่อนเลน
ซ่อนเร้น
ใช้คำว่าเล่นลับแล้วกัน
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เออ
อ๋อ
นี่ฉันไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เธอเล่ามา
ก็แค่ตัว
มันพิสูจน์ได้หรือว่าไม่ได้ แล้วมันจริงหรือว่าไม่จริง แต่ว่าฉันอยากจะรู้ว่าเธอรู้จักไอ้นี่ไหมเขาสามร้อยยอด
รู้จัก
รู้จักเหรอ
เออ รู้จักให้บอกทางที่ว่าไปทางไหน
ถ้าอย่างนั้นบอกทางฉันหน่อย เออฉันจะได้ไปหา
บอกทางมาไปทางไหน
ปานทอง
ฮะ ปวดทอง ใส่ใส่สร้อยแล้วปวดทองปวดทอง อ๋อ โอเค โอเค
อืม
เฮ้ย
อ่ะไหนเล่ามาสิ
คือว่าฉัน
แป๊บนึงเดี๋ยวรอให้มัน
คือ
มันอึบก่อน รอให้มันอึบก่อน
อืมได้
คือว่า
สุขาเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ ของแท้ของแท้
ทำไมชอบมาปวดฉากนี้อ่ะหนูเป็นทุกทีเลย
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นกำลังใจเยอะ ตื่นเต้น
ใช่ถูก
เป็นคน
อู้ให้หนูขยับตัวอีกแล้ว
แล้วเดินไปเออชิดๆไว้
เออ ชิดชิดไว้ ชิดชิดไว้
ลืมลืม
นี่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 เอาคาถากูไปปวดป่ะ
ปวดปวดเขาปวดอยู่เอาคาถาเบลไป
อย่า มึงอย่าชวนคุยลำคาญวะ
เอาจริงๆเอาคาถากูไปอ่ะ
เออเอาคาถาเบลไปเบลบอกคาถาน้องไป
อะไรอีก
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
พี่เบลกับพี่เต๋า
เฮ้ยเบลพี่เต๋า
คาถามึงอะไรนะ
โอ้ที่นี่ผีดุนะ
อื ม
คาถาห้ามหรือคาถาเบ่ง
รู้ป่าวว่าที่นี่ผีดุ
ขอบคุณครับ
ใครใครบอกว่าผีดุ
ผีดุดูดิดำดงขนลุกสู้เลย น่าจะมีพลังงาน
อย่าทักพี่เอาคือว่า
มันบ้าบ้า
เอาอย่างนี้จะให้ทำอะไร
พี่ดำดง
โอ๊ย
พี่ดำดง
จะให้ทำอะไร
ให้ไปรับรางวัล
ไป
เอาเมื่อกี้เขาไม่ให้มาหลี
คนละคน
หันละคนกัน
โอ้โห
เออ
ไม่เป็นไรก็ค่อยปล่อยซึมไหลออกมาก็ได้
มึงก็เออ
เออวันนี้ทำไมเดินบิดจัง ไงนะ
มีเวลาว่างตั้งเยอะมึงก็ไม่ไป
เดี๋ยวถามทางเลยไปเขาสามร้อยยอด
อ่าถามทางไปเขาสามร้อยยอด
เขาสามร้อยยอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คือให้บอกทางเหรอ
อืม
คือออกจากเนี่ยก็ตรงเรื่อยทาง ตรงเลี้ยวเรื่อยทาง
ช้าๆ ค่อยๆ บอกช้า
เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจำไม่ได้
ๆ อืม
บ่ออกออกออกไปข้างนอกแล้วทำไง
เลี้ยวตรงเรื่อย โอ้โห
โอ้โหแสดงว่ามาแล้ว โอ้โหเนี่ย
พูดดังไม่ได้อีก
ไม่ไม่ถึงว่าเคยมาแล้ว
เลี้ยวตรง เลี้ยวตรงเรื่อยทางเลย
แล้วแล้วก็ไปเลยฝั่งโน้น
แล้วทีนี้ออกจากหนาซุมวัดใช่ไหมพี่ก็ตรงเรื่อย
เออ ตรงไป
ตรงเลยพี่ก็ผ่านบ้านคนผ่านอะไรไปเนี่ย ผ่านไปทั่วเลย ผ่านปุ๊บ
ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยผ่านบ้านคนผ่าน
ใช่ แล้วพี่ก็เจอปั๊ม
เจอปั๊ม
ใช่
แวะเติมน้ำมันนะที่
แม่เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ไม่แวะจะไปหาพานทอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่แวะไม่ได้ขอร้อง
เออไปเจอเออไปไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วทำไง
ทีนี้ปุ๊บนะพี่ พี่ก็ไปปุ๊บข้างหน้ามันจะเป็นบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
เออใช่ถูกบ่อน้ำยี่ใกล้ถึงแล้วนะพี่
เออบ่อน้ำไปเลยพอเจอบ่อน้ำแล้ว ใจถึงแล้วไหม
พอพอถึงบ่อน้ำปุ๊บพี่ก็จอดรถไว้ริมกระลิ่ง
อืม
พี่จอดรถไว้ริมกระลิ่งแล้วพี่ก็ลงไปข้างล่างแล้วมันจะมีเจ้าหน้าที่อ่ะแล้วพี่ก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่อะ
ขอเช่าจักรยานดึงวะสามสิบบาทชั่วโมงนึง
เจ้าหน้าที่บาดาลเนี่ยนะ
ใช่
เออเอา
ทีนี้พี่ก็ปั่นไปเถอะปั่น
ปั่นไปปั่นไป
ปั่นตรงเรื่อยทางไป
เออ เผ็ด เผ็ดเหรอ มาซื้อมาซีดอะไรเดี๋ยวเผ็ด
ดีแล้วเอาเล่าต่อ
อ่ะพอเจอ พอผ่านผ่านไปผ่านไปแล้ว ขับตรงไป
ใช่ถูก แล้วพี่ก็โผล่ขึ้น พี่ก็ดำพุดดำไหวอะ
ดำผุดดำว่าย
ดำพุดดำไหวปุ๊บ พี่ก็ขึ้นมาเลยปุ๊บ
เจอเลยไหม
เจอเลย
อ่าเขาสามร้อยยอด
ห้องน้ำ
ไม่เพื่อไม่พ้นห้องน้ำเลย
อืม
ข้างๆห้องน้ำมึงจีอื้อหาพ่อมึงนี่ เราไม่อยากได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนี้อะ
อืมอืม
เราพูดจริงอะเราปวดท้อง
อืม เอาแบบนี้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นเธอไปหาพานทองแทนฉันก็แล้วกัน
เออ ไปหาพานทองกันหน่อย
นะ
ไปหาพานทองกันหน่อย
ใช่ แล้วก็จะจะให้บอกทางทำเพื่ออะไร ให้บอกตั้งนานเนี่ย ให้ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ทุกวี
ก็มัน มัน มันไปลำบากไง ถ้าเธอหามาได้นะ ฉันจะยอมแต่งงานด้วย สามวันตกลงไหม
โอ้ยเขียนสัญญาอีกเว้ยเอ้า
เฮ้ยไม่ต้องเขียนไม่เอา
เอามากู
เขียนเขียนเขียน
ไม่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 
ไม่
ถ้าเกิด
ถ้าไม่เขียนจะทำไม
ไม่ไป
อ๋อเหรอมันก็ไม่เขียนมันก็ไม่ต้องไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องเขียน
แหมไม่ไม่ไม่
ไม่ได้นี่
ไม่ไป จะได้ไม่ไป
ไม่ได้ไม่ได้นี่อีเลยนะโอเอเลยนี่นะได้ได้อีถุงนานะตรงเรื่องนี้ในเรื่องสามัญนี่อยู่ดีนะของแต่ชาสันอยู่คนที่เขาไม่ได้พูดเลยอะไรนี่ตัวเขาได้ฮิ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 ปาโนละ
ฮะ จริงหรือนี่
โอ้ยรู้เรื่องได้ไงเนี่ยผมพูดเองยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่านในแชทเขียนเลยอ่าในแชทฟังแล้วนะ
เจ้าค่ะ
เราสอนสิงห์ได้ใช้นางสาวดำดง ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด ภายในสามวันถ้าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย ลงนามสอนสิงห์
นานาเอาเนื้อโลนึงเด็
อืมอ้วนมาส่อมประตู
ประตูห้องน้ำเหรอ
เออ
ดูสิอ่านดู
เอ้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
ประทับตา
ไปรีบไป
รีบไปเลย
รีบไปเข้าห้องน้ำมาไป
และอย่าให้ใครเขารอด้วย
ไม่ทัน
รีบไปเลย
สามวันนะ
เร็วๆ
ดูที่ว่า